เป็นพนักงานบริษัทรับเงินสดไม่เดินบัญชี แต่ว่าส่งประกันสังคมได้โปรต้อนรับปีใหม่ฟรีดาวน์ไปเลยใช่ไหมคะพี่มัดขา สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเซลฟางเมืองชลยูสคาร์วันนี้เรามาส่งมอบรถกันที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ให้กับพี่มัดคันนี้เลย Toyota Yaris เครื่อง 1.2 ผ่อนประมาณ 6,000 นะพี่เนาะเป็นไงบ้างพี่สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึง
จ้ะ
ซื้อรถกับน้องฟางเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากเหมือนที่คิดค่ะ
ใช่
ค่ะ
เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่อะค่ะ แม้นเซ็นถึงบ้านค่ะ
มาเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ
ค่ะ
วันที่รถอนุมัติก็ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลย
ค่ะ
ไม่ได้ไปหาเราถึงที่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ประทับใจไหมคะพี่
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คันนี้
999 บาทค่ะ
มีค่าอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะ
เคสพี่มาใช้เงินออกรถเพียงแค่ 999 บาทนะคะ ได้โปรต้อนรับปีใหม่ฟรีดาวน์ไปเลยใช่ไหมคะพี่มัดขาฟังขออธิบายเคสนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เป็นพนักงานบริษัท รับเงินสด ไม่เดินบัญชีแต่ว่าส่งประกันสังคมแต่ว่าออกรถกับน้องฟางวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เงินออกรถแค่
999 บาทค่ะ
เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มัดมากๆเลยนะคะ
เช่นกันค่ะ
ที่ให้น้องฟางได้ดูแลสำหรับใครนะคะ
จ้ะ
อยากจะออกรถง่ายๆ แบบพี่มัดติดต่อหาฟางได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่มัด